อ่าสวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสอนว่า Chat GPT เนี่ยเขามีอะไรให้เราทำได้มากกว่าที่เรารู้หรือเปล่า เพราะบางคนอาจจะคิดว่าเขามีประโยชน์แค่เอาไปช่วยสร้างคลิปในรูปแบบ เอ ไอ ต่างๆ ใช่ไหม แต่จริงๆ เขามีประโยชน์มากกว่านั้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักเกี่ยวกับการใช้ Chat GPT Chat GPT ในอีกมุมหนึ่งในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ ทีนี้ <coughs> เราลองมาดูนะคะ คือเราเล่น Facebook มาก็พักหนึ่งระยะหนึ่งเนาะ แล้วเราไถฟีดไถฟีดไป ก็จะเจอเยอะแยะมากมายใน Facebook แต่ทีนี้เรามาสะดุดตรงนี้ เห็นไหม อยู่ดีๆก็มีอะไรก็ไม่รู้เกี่ยวกับการเชิญชวนว่า เออ เขาทำอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราก็เลยเข้าไปอ่านดูข้อมูลของเขา พอเรากดตามลิงก์เข้าไปอ่านดู ก็มาเจอเนี่ยข้อมูล โอ้โห เชิญชวนบอกว่ามัน อ่า เนี่ยเขาทำผ่านชีวิตมาเยอะแยะมากมายเลยนะ แล้วเขามาเจอเว็บเว็บหนึ่งที่ชื่อว่า เนี่ย ปาอะไรเนี่ย ปากาเพโคนอะไรเนี่ย แล้วเขาก็บอกว่า เออ เว็บเนี้ยมันทำให้เขาแบบมีเงินใช้วันหนึ่งแบบเจ็ดหมื่นถึงแสนอะไรอย่างเงี้ย มันแบบดูโอเวอร์มากเลยเนาะ ด้วยการลงทุนครั้งแรกนะ เจ็ดเก้าสามศูนย์ แค่เนี้ย แล้วพอผ่านไปแบบไม่กี่นาทีเงินมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันดูแบบเป็นการเชิญชวนที่แบบว่า โอเวอร์ เหมือน overclaim อะ เราก็อยากรู้ไงว่า ไอ้เนี้ยมันคืออะไรใช่ไหม ทีนี้เจนก็เลยเอาคำเนี้ย เนี่ยคำเนี้ยสีเขียวๆเนี่ย เอามาใช้ search หาใน Chat GPT ว่าเขาคืออะไร มัน มันเป็นจริงอย่างที่ที่ในนี้เขาพูดหรือเปล่าว่าลงทุนแค่เนี้ย แล้วมันสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ได้มหาศาลขนาดนั้นภายในไม่กี่นาทีอะไรอย่างนี้ ทีนี้เราก็กลับมาเปิดใน Chat GPT เนาะปึ๊บ แล้วเจนก็เอาคำเนี้ยคำเนี้ย สีเขียวๆเนี่ย มา search หาว่าเขาคืออะไร พอมา search ปุ๊บ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเขาให้ข้อมูลแบบละเอียดแบบ จนเรารู้เลยว่า เออ อย่าไปเสี่ยงเลย อันนี้เขาบอกว่าอันนี้นะ ตามที่อ้างมาจากในเว็บนู่นนี่นั่นนี่คือข้อมูลที่เขาให้มานะ ดู บอกเป็นกลยุทธ์ อัตโนมัติทาง เอ ไอ วิเคราะห์เกี่ยวกับการเล่นหุ้นเกี่ยวกับการเล่นคริปโต โดยอันนี้นะ เขาบอกว่านี่ขอเตือนเลยว่ามันมีความเสี่ยงนะสำหรับที่เราจะเข้าไปเล่นในเว็บนี้ ความน่าเชื่อถือต่ำเห็นไหมเขาให้คะแนนด้วยนะ ความน่าเชื่อถือต่ำนะ เป็นไปได้ไงลงทุนเพียงแค่นี้ในระยะเวลาแค่แป๊บเดียวจะได้กำไรแบบว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็มีบทสรุปให้ด้วยนะ นี่อาจดูเหมือนเป็นแพลตฟอร์มที่เล่นคริปโตและให้โอกาสในทั่วๆไปเกี่ยวกับตลาดดิจิตอลโดยใช้ เอ ไอ ในการสร้างประเมินรายได้และผลรายได้ แต่มันน่ากลัวไง เขาบอกว่าอย่าไปเสี่ยง <laughs> อย่าไปเสี่ยง อย่าไปเล่น เห็นไหม เขาแจ้งเตือนเราเลย เห็นไหม เขาแจ้งเตือนเราเห็นไหม นี่เป็นการหลอกลวงหรืออาจจะเป็นพวกสแกมเมอร์ มาหลอกลวงเอาเงินของเราไปลงทุนแล้วก็ถอนออกไม่ได้ เขาบอกว่าถ้าจะถอนออกต้องฝากเพิ่มขึ้นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น นี่แหละ คืออีกแง่มุมหนึ่งในการใช้ Chat GPT ในการหาข้อมูลอย่างอื่นที่นอกเหนือจากการเอาไปสร้างคลิป สร้างรีวิว สร้างคอนเทนต์ อันนี้นะ เป็นวิธีการใช้ Chat GPT อีกแง่มุมหนึ่งนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเขาก็ใช้ทำแบบนี้ได้เหมือนกัน พูดถึงเขาก็คล้ายๆ Google นั่นแหละ เอาไป search หา รายละเอียดที่มันลึกซึ้งเข้าไปอีก เพราะ เพราะ Chat GPT จริงๆแล้วเนี่ย ที่ช่วยให้เรารู้ว่าไอเนี้ยมันคืออะไร โอเคเพื่อนๆ ขอบคุณนะที่มานั่งฟังในวันนี้ <laughs> ไม่รู้จะได้ประโยชน์อะไรกันบ้างหรือเปล่า แต่แค่อยากจะแนะนำว่า นี่คืออีกด้านมุมอีกหนึ่งด้านนะของการใช้ Chat GPT รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ฝากไปติดตามช่องของพี่เจนในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางอ่า YouTube นะคะ หรือทางอ่า Facebook หรือทาง TikTok ซึ่งเจนก็จะใช้ชื่อตามลิงก์ข้างล่างเดี๋ยวปักเอาไว้ให้ว่ามีชื่อว่าอะไรบ้าง ช่วยไปกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ